เกมผีที่น่ารักมา เป็นงานนะพี่ขอพี่ขอ
อ๋อ
วัดอุณหภูมิไฟฉายเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคทุกคนทำงานทำงานผีหรือจะมาสู้ซับอย่างพวกเรา เจออะไร <laughs> เจออะไรตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอุ้ยหนึ่งเจอหลอกว่ะ
หนูไม่
วิ่งกลับบ้านเลยเหรออย่าเพิ่ง
คน
จะได้ไปไหน
หนู หนูขึ้นด้านบนแล้วหนูเจอแป๊บนึงขอมามาตั้งสติแป๊บนึง
<laughs> ไอ้แบงค์ คันโยกให้พี่หน่อยดิ นะ
โอเคพี่
ได้ได้เลยเราต้องทำงานเป็นทีมเราคือหน่วยล่าท้าผีแบบ professional ดีมาก ได้แล้วได้แล้ว thank you มากแบงค์เฮ้ยไอ้ เมื่อกี้บ้านอะไรอะไรอ่ะ โดนทัดไปดออีผีโอเคทุกคนอย่าไปกลัวมันเป็นแค่ผี
ถ้าผีกลัวเอง <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิใครกลัวกันไม่มี
Nope.
อุ้ยอุ้ยน้ำดำน้ำดำทุกคนหาน้ำดำหน่อย
ออฟ
ผมเจอแล้วพี่
โอเคเฮ้ยใครโทรมาที่นี้ไม่มีคนที่นี้มีแต่ผีฮัลโหล เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟุ๊กนี้
ห้องนี้เหรอ วิแต่อุณหภูมิเอ้ยห้องนี้ห้องนี้อุณหภูมิ
มันขึ้นสอง
มีแช่เย็น
กล้องกล้อง
อุณหภูมิแช่เย็นเอาก็มาตั้งเลย
กล้องกล้อง ใจเย็นเลย
ใช่อุณหภูมิแช่เย็นไป
หนูจะเปิด อี เอ็ม เอส ไว้ มันดังอยู่ตรงเนี้ย ถ้าทิ้งไว้มันก็ดังปะเออมันยังขึ้นอยู่
ดังดังดัง เฮ้ยเผื่อมีรอยนิ้วมือหากันด้วยทุกคน
ถึงแล้ว
อะไร
สีเด็ก
ผีเด็กโอ้โห baby
เอ้ย เห็นสีดำเลยเมื่อกี้
baby shark ไง baby shark
มีลูกกลมพี่มีลูกกลม
โอเคมี ghost orb ใช่ไหมดีมากเปิด เดี๋ยวขอเติม evidence ก่อนปิดประตูด้วย <laughs> มีลูกกลม อ่าฮะ มีลูกกลม
โอ้โหทิ้งหนูไว้คนเดียวด้วยนะโอ้โห
แล้วก็ หาอีก evidence หนึ่งเป็นไรหนึ่ง
พี่
หนึ่งเป็นไรเฮ้ยผีล่าผีล่าปิดประตูสวย ปิดประตูปิดประตู เออ
ใจร้ายกันมากเลย
<laughs> เฮ้ยผี เฮ้ยโอ้ยผีมาเฮีย
ใครตาย <laughs> พี่ฟู
ฝากดูแลพี่ด้วย
ใครถือ เอ็ม เอส ไม่เอา
ช่วยทำภารกิจให้เสร็จ
พี่ช่วยหาลายนิ้วมือหน่อยดิเผื่อมี
พี่หาอยู่ไอ้เหี้ยใช้แรงงานผี
เฮ้ยมันขึ้น
ขนาด ผีตายแล้วก็ยังใช้แรงงานผี
เอียงไหม
อี เอ็ม เอฟ ห้าหรือเปล่าลองเช็คดูดีๆ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีหลอกผีมึงบ้าปะเนี่ย
อ่าปอย
พี่เจอผีหลอก กล่องวิญญาณน่าจะเป็นไอ้ตอบ spirit box เฮ้ยมันไปแล้ว ผีกำลังจะฆ่าใคร
ออกมา
ยินดีต้อนรับสู่โลกวิญญาณ
หมูเกี้ย ออกมาเถอะ
เรียบร้อย